สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสรุป5จบใน 600 วิ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของประเทศที่มีภูเขาไฟมากที่สุดในโลก และเหตุผลที่ทำให้ประเทศเหล่านั้นต้องเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติ เรื่องราวของภูเขาไฟไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการประทุ แต่ยังเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์และวิศวกรรม ที่มนุษย์ใช้ในการเอาชนะธรรมชาติ ซึ่งถ้าใครฟังแล้วชอบ ถูกใจก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปด้วยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลา 600 วิไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 นะครับ นั่นก็คือชิลี ประเทศที่ตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟ Ring of Fire และเป็นหนึ่งในประเทศที่มีภูเขาไฟมากที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ชิลีมีภูเขาไฟจำนวนมากขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชิลีมีภูเขาไฟจำนวนมาก คือการตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟครับ การปะทะกันของแผ่นเปลือกโลกนาสคาและอเมริกาใต้ทำให้เกิดภูเขาไฟและแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง ที่น่าสนใจคือชิลีมีภูเขาไฟที่ยังคงประทุอยู่หลายแห่งทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการผจญภัย นอกจากนี้ภูเขาไฟยังทำให้ดินในพื้นที่อุดมสมบูรณ์ทำให้เหมาะสำหรับการเกษตรและการปลูกพืช การมีภูเขาไฟจำนวนมาก จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายและความสวยงามของธรรมชาติครับ เดินทางกันต่อมาที่อันดับ 4 ครับ นั่นคือรัสเซีย ประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีภูเขาไฟจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคาบสมุทรคัมชัตคา เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้รัสเซียมีภูเขาไฟจำนวนมากขนาดนี้ สิ่งที่ทำให้รัสเซียมีภูเขาไฟจำนวนมาก คือขนาดของประเทศที่ใหญ่มาก และตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟครับ รัสเซียมีพื้นที่ถึง 17 ล้านตารางกิโลเมตรทำให้มีพื้นที่ที่ตั้งอยู่บนรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกหลายแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคาบสมุทรคัมชัตคา ที่น่าสนใจคือภูเขาไฟในรัสเซียมีหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟที่ยังคงปะทุอยู่ ภูเขาไฟที่ดับแล้ว หรือแม้กระทั่งภูเขาใต้ทะเล การมีภูเขาไฟจำนวนมาก จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ของประเทศครับ มาถึงอันดับ 3 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ ญี่ปุ่น ประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องภูเขาไฟ และเป็นหนึ่งในประเทศที่มีภูเขาไฟมากที่สุดในโลก เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ญี่ปุ่นมีภูเขาไฟจำนวนมากขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นมีภูเขาไฟจำนวนมาก คือการตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟครับ การปะทะกันของแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่นทำให้เกิดภูเขาไฟและแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง ที่น่าสนใจคือ ญี่ปุ่นได้มีการพัฒนาระบบการแจ้งเตือนภูเขาไฟปะทุล่วงหน้า และการสร้างอาคารที่สามารถต้านทานแผ่นดินไหวได้ทำให้การเสียชีวิตจากภัยพิบัติทางธรรมชาติในญี่ปุ่น มีจำนวนน้อยกว่าประเทศอื่น การเตรียมพร้อมของญี่ปุ่นจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับภัยพิบัติทางธรรมชาติครับ เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับ กับอันดับ 2 นั่นก็คืออินโดนีเซีย ประเทศที่มีภูเขาไฟมากที่สุดในโลก และเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการปะทุของภูเขาไฟบ่อยครั้งมากที่สุด เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอินโดนีเซียถึงมีภูเขาไฟจำนวนมากขนาดนี้ เหตุผลที่อินโดนีเซียมีภูเขาไฟจำนวนมาก คือการตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟครับ การปะทะกันของแผ่นเปลือกโลก อินโดออสเตรเลีย และยูเรเซียทำให้เกิดภูเขาไฟและแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง ที่น่าสนใจคือภูเขาไฟในอินโดนีเซียมีหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟที่ยังคงปะทุอยู่ ภูเขาไฟที่ดับแล้ว หรือแม้กระทั่งภูเขาใต้ทะเล การมีภูเขาไฟจำนวนมากจึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ของประเทศครับ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งประเทศที่มีภูเขาไฟมากที่สุดในโลก นั่นก็คือสหรัฐอเมริกาครับ ประเทศที่มีภูเขาไฟมากที่สุด และเป็นประเทศที่มีการปะทุของภูเขาไฟบ่อยครั้งมากที่สุด เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้สหรัฐอเมริกามีภูเขาไฟจำนวนมากขนาดนี้ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้สหรัฐอเมริกามีภูเขาไฟจำนวนมาก คือขนาดของประเทศที่ใหญ่มาก และตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟครับ สหรัฐอเมริกามีพื้นที่ถึง 9.8 ล้านตารางกิโลเมตรทำให้มีพื้นที่ที่ตั้งอยู่บนรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกหลายแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐ阿拉สกาและรัฐฮาวาย ที่น่าสนใจคือภูเขาไฟในสหรัฐมีหลายหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟที่ยังคงปะทุอยู่ ภูเขาไฟที่ดับแล้ว หรือแม้กระทั่งภูเขาไฟใต้ทะเล การมีภูเขาไฟจำนวนมาก จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางภูมิศาสตร์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 อันดับประเทศที่มีภูเขาไฟมากที่สุดในโลก ที่เราได้นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ เรื่องราวของประเทศเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติใต้พื้นพิภพที่ถึงแม้จะนำมาซึ่งภัยพิบัติ แต่ก็สร้างความหลากหลายทางธรณีวิทยา และนำมาซึ่งทรัพยากรที่สำคัญเช่นกัน ถ้าใครฟังแล้วชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เราสรุปเรื่องอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ